เรื่อง ลูกของแม่งู ในหมู่บ้านเล็กๆ ติดกับป่าลึกที่เต็มไปด้วยเสียงกระหึ่มของสัตว์ป่า และความเงียบสงัดยามค่ำคืน มีเรื่องเล่าขานที่พูดถึงการเกิดของเด็กที่ไม่เหมือนใคร เด็กคนนี้มีตาเป็นสีเขียวเรืองแสงและผิวที่เปล่งประกาย ราวกับมีเกล็ดนิลซ่อนอยู่ใต้ผิว ก็คือเด็กชายชื่อ ปรเมศ หรือที่คนในหมู่บ้านเรียกเขาว่า ลูกของแม่งู เมื่อหลายปีก่อน มีหญิงสาวชื่อ ริน ที่เดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อหาของป่า หลังจากการเดินทางหลายวัน เธอได้พบกับงูยักษ์สีดำที่มีร่างกายแข็งแรงและดวงตาที่เจิดจ้า ดวงตาของมันไม่ได้มีเพียงแค่ความน่าสะพรึงกลัว แต่ยังแฝงไปด้วยความอ่อนโยนที่ไม่คาดคิด งูยักษ์นั้นพูดกับเธอด้วยเสียงที่ดังออกมาในหัวของเธอเอง เจ้าคือคนที่ฉันตามมาหา ความกลัวและความสงสัยปะปนกันอยู่ในใจของริน แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจที่จะช่วยมัน ในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง ขณะที่เธอกำลังพยายามช่วยงูยักษ์ที่บาดเจ็บจากกับดักของพราน จู่ๆ หญิงสาวก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย และเสียงกระซิบที่ลึกซึ้งในหูของเธอ เจ้าจะเป็นมารดาของผู้สืบทอดแห่งสายพันธุ์ เมื่อรินฟื้นขึ้นในเช้าวันถัดมา เธอพบว่ามีเด็กทารกนอนอยู่ที่ข้างๆ ตัวเด็กนั้นมีท่าทางเงียบสงบ สายตาของเขาทอแสงสีเขียวที่แปลกประหลาด รินยอมรับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เด็กคนนี้เป็นลูกของเธอ และเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษไม่เหมือนใคร คนในหมู่บ้านไม่เข้าใจและไม่ยอมรับ ปรเมศเติบโตขึ้นท่ามกลางความกลัวและการเพิกเฉยจากผู้คน ความสามารถที่เขามี เช่น การสัมผัสความรู้สึกของผู้อื่นและการเลื้อยไปมาเหมือนงู ได้ทำให้เขากลายเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขาน และกลายเป็นคำสาปที่พัวพันกับชีวิตของเขา ในคืนหนึ่ง ขณะที่ปรเมศนั่งอยู่ริมลำธารใต้แสงจันทร์ เขาพูดกับตัวเองว่า ฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น ว่าคำสาปนี้ไม่ได้หมายถึงการลงโทษ แต่คือการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในความเงียบงันของป่า เสียงกระแสลมพัดมาเบาๆ คล้ายกับคำตอบจากท้องฟ้า และปรเมศรู้ว่าการเดินทางของเขาเพิ่งเริ่มต้นขึ้น หลังจากการเผชิญหน้ากับความกลัวและการต่อสู้กับการยอมรับในหมู่บ้าน ปรเมศเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆ ในบ้านของแม่ เขาเรียนรู้ที่จะควบคุมความสามารถที่แตกต่างจากคนทั่วไป รินสอนเขาถึงวิธีการใช้พลังนั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่ให้เป็นอันตรายหรือถูกเข้าใจผิด วันหนึ่ง ขณะที่ปรเมศเดินไปตามทางเล็กๆ ใกล้ป่า เขาพบกับชายชราผู้หนึ่งที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ชายชรามีผมขาวยาวถึงกลางหลัง ดวงตาของเขาเงียบสงบราวกับมีความรู้ลึกซึ้งที่ไม่สามารถบอกเล่าได้ เจ้าคือผู้ที่เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งใช่ไหม ชายชราถามเสียงแผ่ว ปรเมศหยุดยืนมองชายชราอย่างสงสัย ท่านพูดถึงอะไร เขาถามเสียงต่ำ ชายชราเอื้อมมือมาแตะที่ไหล่ของปรเมศเบาๆ และพูดต่อ คำสาปของเจ้าไม่ได้เป็นเพียงการลงโทษ แต่เป็นเครื่องหมายของการเกิดใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เจ้าคือสะพานระหว่างมนุษย์และสิ่งมีชีวิตในป่า เสียงคำพูดนั้นดังก้องอยู่ในหูของปรเมศ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในตัวเขา เหมือนกับการปลุกชีพที่ลึกที่สุด ถ้าฉันเป็นสะพาน ก็หมายความว่าฉันสามารถทำให้คนเข้าใจซึ่งกันและกันได้ใช่ไหม เขาพึมพำ ชายชราหัวเราะเบาๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืนและหันไปมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วย ดวงดาว เจ้าจะต้องเผชิญกับการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ ความกลัวและความเข้าใจผิดจะเป็นอุปสรรคใหญ่ แต่ในที่สุดเจ้าจะพบคำตอบที่แท้จริง ปรเมศรู้สึกถึงแรงผลักดันที่ท่วมท้นในหัวใจ เขาก้าวเดินออกจากป่าไปยังหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่เป็นมิตร เขาไม่แน่ใจว่าจะพบอะไรในอนาคต แต่เขารู้ดีว่าการเดินทางนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อเขาคนเดียว แต่มันคือการค้นหาความหมายที่ใหญ่กว่า ในคืนที่เต็มไปด้วยความเงียบสงัด ปรเมศจ้องมองดวงจันทร์ที่อยู่สูงเหนือหัว รู้ว่าคำสาปนี้คือการเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเขาจะไม่ยอมให้ความกลัวหยุดยั้งเขาได้ รุ่งเช้าของวันใหม่ ปรเมศตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องลอดผ่านช่องหน้าต่างเข้าไปในห้อง เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความมุ่งมั่นที่จะค้นหาความหมายในตัวเองและการยอมรับจากผู้อื่นที่ยังคงห่างไกลออกไป เสียงที่ชายชราเคยพูดถึงยังคงดังก้องอยู่ในหูของเขา เขาหันไปมองแม่ที่นั่งอยู่ข้างเตียง รินมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความหวัง ปรเมศ ลูกพร้อมที่จะเผชิญกับการทดสอบแล้วใช่ไหม เสียงของเธอแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยความจริงจัง ปรเมศพยักหน้าช้าๆก่อนที่จะพูดออกไปด้วยเสียงที่มั่นใจ ใช่ครับแม่ฉันพร้อมแล้ว รินลุกขึ้นและเดินไปที่หีบไม้เก่าในมุมห้อง เธอเปิดหีบออกและหยิบข้าวของบางอย่างที่ดูเหมือนจะมีความสำคัญมากมายรวมอยู่ในนั้น นี่คือสิ่งที่จะช่วยเจ้าในการเดินทางนี้ มันไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่มันคือการเตือนใจถึงสิ่งที่เจ้าคือ ปรเมศจับข้าวของในมืออย่างระมัดระวัง เขาพบว่ามันเป็นสร้อยข้อมือที่ทำจากเกล็ดงูสีเงิน พร้อมกับใบไม้แห้งที่มีลายเขียนอยู่ นี่คืออะไรครับแม่ เขาถามด้วยความสงสัย มันคือสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงระหว่างเจ้าและธรรมชาติ มันจะเตือนเจ้าว่าต้องเชื่อในตัวเอง และหากถึงเวลาที่ทดสอบนี้มาถึง เจ้าจะรู้ว่าต้องทำอะไร รินตอบก่อนที่จะโอบกอดเขาอย่างอบอุ่น การเดินทางของปรเมศเริ่มต้นขึ้น เขาต้องข้ามผ่านป่าลึกที่มืดมิดและเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้จัก เสียงกระหึ่มของสัตว์ป่าและเสียงลมพัดพาทำให้เขารู้สึกถึงความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า เขาเดินไปตามทางที่ถูกทำให้หายากจนแทบจะมองไม่เห็น สิ่งแรกที่เขาเห็นคือสะพานไม้เก่าแก่ที่ข้ามผ่านหุบเขาลึก ทันทีที่เขาเดินขึ้นไปบนสะพาน เสียงลมพัดแรงขึ้นอย่างกระทันหัน และเสียงของกระแสน้ำที่ไหลลวนล้อมใต้สะพานทำให้เขาหวั่นใจ แต่เขาไม่หยุดเดิน เขารู้ว่าต้องก้าวต่อไป เพื่อพิสูจน์ตัวเองและทำให้ทุกคนเห็นว่าคำสาปนี้ไม่ได้เป็นเพียงการลงโทษ แต่เป็นการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเขาข้ามสะพานไปได้ถึงฝั่ง เขาเห็นแสงสีเขียวเรืองรองในท้องฟ้าที่ทอแสงระยิบระยับ เป็นสัญญาณว่าเขากำลังก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ที่นี่คือที่ที่เขาจะได้พบกับการทดสอบแห่งศรัทธา ปรเมศยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดที่ปกคลุมป่าใหญ่ รอบตัวเขาคือพืชพันธุ์ที่แปลกประหลาด สัตว์ป่าที่ไม่เคยพบเห็น ก้าวแรกของเขาเข้าสู่พื้นที่แห่งนี้ทำให้เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เหนือกว่าตัวเอง เสียงกระซิบจากลมทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ เขาเดินต่อไปจนถึงลานกว้างที่มีหินขนาดใหญ่เรียงรายอยู่ตรงกลาง ข้างหินเหล่านั้นมีสัญลักษณ์โบราณเขียนอยู่ ซึ่งปรเมศไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงลมหยุดพัดลงชั่วขณะหนึ่งเหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่ง เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เรียกเขาให้เข้ามาใกล้ ทันใดนั้น เสียงของชายชราคนนั้นดังขึ้นในหัวของเขา เจ้าได้มาถึงที่นี่แล้ว ตอนนี้เจ้าต้องพิสูจน์ว่าความกล้าหาญของเจ้ามีค่าหรือไม่ ปรเมศมองไปรอบๆ เขาพบว่ามีแสงสีทองส่องมาจากหินก้อนหนึ่ง เขาก้าวไปหามันและวางมือบนหินเย็นๆ ทันใดนั้น แสงจากหินก็เริ่มเปล่งประกายออกมาอย่างแรง กลายเป็นวงแหวนแห่งแสงที่ลอยขึ้นเหนือศีรษะของเขา เสียงของแม่ที่เขาจำได้ดังก้องอยู่ในหู ลูกต้องเชื่อในตัวเองเสมอ แม้ในยามที่ความกลัวและความไม่มั่นใจเข้ามาใกล้ ในขณะที่แสงเริ่มเปล่งประกายขึ้น ปรเมศรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเขา เขารู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตของเขา เขาหันไปมองทางทิศที่เขามาจาก และพบว่ามีเงามืดหนึ่งเงาขยับอยู่ในป่า เสียงหัวเราะต่ำๆ ก็ดังขึ้นมา ในที่สุด เจ้าก็มาถึงที่นี่ เสียงนั้นแฝงไปด้วยความท้าทาย ปรเมศสูดหายใจลึก เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่รู้จัก และต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่าความกล้าหาญของเขามีค่าจริงๆ และเขาคือคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ ปรเมศยืนอยู่ท่ามกลางวงแหวนแห่งแสงทองที่ลอยขึ้นเหนือศีรษะ เสียงหัวเราะของเงามืดที่เขาได้ยินก่อนหน้านี้เริ่มชัดเจนขึ้น เขามองไปยังเงานั้นซึ่งกำลังก้าวออกมาจากป่า ความมืดในสายตาของเขาค่อยๆจางหายไปและเผยให้เห็นชายหนุ่มรูปงามที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขามีดวงตาที่เปล่งประกายคล้ายแสงดาวและท่าทางที่เต็มไปด้วยพลัง เจ้าคือใคร ปรเมศถามเสียงแผ่ว แต่แฝงไปด้วยความมั่นใจ ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดเสียงหนักแน่น ข้าคือเงาที่เจ้าต้องเอาชนะ ข้าเป็นการทดสอบสุดท้ายที่จะพิสูจน์ว่าความกล้าหาญของเจ้านั้นจริงแท้หรือไม่ ปรเมศตั้งสติและเงยหน้ามองชายหนุ่มนั้น เขารู้ว่าเขาต้องใช้ทุกสิ่งที่เขามีเพื่อผ่านการทดสอบนี้ เขาจำคำพูดของแม่ที่บอกให้เขาเชื่อในตัวเอง เสียงของเธอวนเวียนอยู่ในหัวของเขา ลูกต้องเชื่อในตัวเองเสมอ ทันใดนั้น ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็ลุกขึ้นและยกมือขึ้น ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านไปทั่วลานหิน ท้องฟ้ารอบๆมืดมิดลงจนกลายเป็นสีดำสนิท และเสียงคำรามของสัตว์ป่าแทรกซึมเข้ามาในความเงียบ ปรเมศเจ้าต้องเลือกแล้ว ระหว่างการปกป้องตนเองกับการยอมเสียสละเพื่อผู้อื่น ชายหนุ่มพูดพร้อมกับยื่นมือมาที่เขา ปรเมศมองไปที่มือของชายหนุ่ม แล้วมองกลับไปที่แสงทองที่เปล่งประกายอยู่เหนือศีรษะของเขา เขานึกถึงการเสียสละของแม่ที่เลี้ยงดูเขามา เขารู้ว่าเขาต้องเลือกสิ่งที่เป็นจริงที่สุดในหัวใจของเขา ข้าจะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องเผชิญกับอันตราย ปรเมศพูดด้วยเสียงที่มั่นใจ ขยับมือไปจับมือของชายหนุ่ม ทันใดนั้นแสงทองส่องสว่างขึ้นอย่างรุนแรงจนแทบไม่อาจมองเห็น เมื่อแสงสลายไป เขาพบว่าตนเองยืนอยู่กลางป่าที่สงบและสดใส ไม่มีเสียงหัวเราะหรือการทดสอบใดๆอีกต่อไป ชายหนุ่มนั้นหายไป และในมือของปรเมศมีสร้อยข้อมือที่แม่เคยให้เขาไว้ เขารู้แล้วว่านี่คือการพิสูจน์ตัวตนของเขา การกล้าเผชิญกับความกลัว และการเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน เขาก้มลงมองดูสร้อยข้อมือและยิ้มออกมา น้ำตาแห่งความสุขไหลรินจากดวงตาของเขา เขาพร้อมที่จะกลับไปหามารดาของเขาและบอกเธอว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นตัวของเขาเอง